สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาเก็บดอกหอมบัวเลยครับทุกคนหอมบัวเลยเขาบอกว่ามันจะออกดอกให้เรานำเก็บไปทำอาหารได้นะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับมันจะไม่ได้ออกทั้งปีครับทุกคนเนี่ยครับปลูกได้แค่เดือนเดียวครับทุกคนดูออกดอกมาแล้วเขาบอกว่ามันจะเก็บได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนช่วงฤดูหนาวเนี่ยครับวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บ ดอก หอมบัวเลยนะครับไปทำอาหารทุกคนเห็นดอกมันไหมครับนี่ นี่ครับดอก ใช้มือเปล่าหักเอาเลยนะครับทุกคน อู้ดอกนี้สมบูรณ์มากครับทุกคน นี่ครับทุกคน ระหว่างที่เราเด็ดนะครับก็ระวังใบมันจะหักด้วยนะครับใบที่อยู่ในกอนะครับเราต้อง ค่อยๆดูนะครับ ใช้มือเปล่าเลยครับ เขาบอกว่ามันจะออกดอกให้เราเก็บไปรับประทานได้ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ที่จริงมันเป็นหอมกินใบนะครับ แต่ว่ามันจะออกดอกให้ช่วงนี้ครับช่วงฤดูหนาว เมนูที่เขาไปนิยมไปทำนะครับก็จะเป็น ผัดใส่ตับใส่หมูใส่ไข่นะครับ มีประโยชน์นะครับอร่อยดีและมีประโยชน์ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาทุก ทุกต้นที่มีดอกเลยนะครับทุกคน เดือนเดียวก็ออกแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะออกเร็วปานนี้เลย มีผู้ช่วยมาด้วย ไปซับออกไป นี่ครับ น่าจะได้ประมาณกำนึง นี่ครับทุกคน บางต้นยังเล็กๆอยู่นี่ครับ อึ๊บ กอหนึ่งก็ มีประมาณสองดอกสอง อันนี้ก้านได้นะครับทุกคน รสชาติมันก็จะออก หอมๆหวานๆนะครับเอาไปทำ ผัดนะครับทุกคน กำลังทยอยออกเกือบทุกต้นเลยนะครับ ระหว่างเก็บเราก็ระวังใบอื่นๆหักด้วยนะครับ บางต้นก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอยู่ที่ปุ๋ย ที่เราใส่ไปนะครับ นี่ครับทุกคนประมาณนี้แล้ว เก็บเดี๋ยวเก็บไปให้หมดเลยครับเอาไปให้มันพอ ทำอาหารนะครับ น่าปลูกมากเลยนะครับหอมบัวเลย นอกจากเราจะนำใบไป ทำอาหารได้แล้วนะครับเราก็ มีดอก ด้วยนะครับทุกคน ไม่ต้องไปซื้อตลาดยากเลยครับ ได้กินทั้ง